ทุกสามเดือนเกรียงไกรทาตาวากรหรือพี่แอดดี้จิตอาสาตัดขนสุนัขจะแวะเวียนมาที่ศูนย์พักพิงสุนัขอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีเพื่อช่วยตัดขนสุนัขจรจัดที่อยู่ในความดูแลของกรุงเทพมหานครเนื่องจากเป็นสุนัขที่ถูกเจ้าของทิ้งในพื้นที่สาธารณะ พี่แอดดี้อาสาทำหน้าที่ตัดขนสุนัขที่นี่รวมสี่ครั้งแล้วแต่ละครั้งต้องตัดขนสุนัขเกือบร้อยตัวแต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะเขาอยากช่วยเหลือสุนัขที่ถูกทอดทิ้งให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เราจำเป็นต้องช่วยมันเพราะว่าน้องดูสภาพขนพวกนี้ก็ได้ที่เห็นคือเต็มไปด้วยขี้เยี่ยว เนี่ย พวกพี่เขาบอกว่าเวลาที่เราตัดขนให้เขาแล้วอ่ะ มันอารมณ์ดีขึ้นมันไม่ค่อยกัดกัน แล้วก็ ครั้งแรกกับครั้งแรกที่มาตัด กับครั้งที่สี่ที่มาเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนสภาพผิวหนังดีขึ้นไม่เป็นขี้เรื้อนจากวันแรกขี้เรื้อนทุกตัวเลยแล้วก็ ขนเหนียวมีแต่ขี้แต่เยี่ยวไถไปนี่คือใบมีดเราเสียหมดเลยแต่ว่าพอรอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่นี่คือไถง่ายมากแล้วก็ใบมีด ใช้ไป ใช้ไป แค่สามสิบใบแต่ตัดไปได้ร่วมหกสิบตัวละถือว่าประสบความสำเร็จอยู่แต่ว่าต้องกลับมาอีก
สุนัขจรจัดกว่า ห้าพัน ตัวภายในศูนย์พักพิงสุนัขอำเภอทับทันเป็นเพียงส่วนหนึ่งจากทั้งหมดกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัวที่ถูกทิ้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยสุนัขส่วนใหญ่ถูกร้องเรียนจากประชาชนทั่วไปว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่สาธารณะสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจซึ่งกว่าหนึ่งร้อยตัวเป็นสุนัขของป้าขวัญกัลยาณีเจริญสุขที่เคยอาศัยอยู่ในชุมชนซอยชินเขตเขตหลักสี่แต่ปัจจุบันได้ย้ายมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงสุนัขทับทันทำให้สุนัขมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีที่อยู่อาศัยได้รับอาหารเพียงพอที่สำคัญได้รับการตรวจโรคฉีดวัคซีนและทำหมัน
เพราะใจใจป้ารักนะรักเขาเคยเลี้ยงเขาอยู่ชินเขตแล้วมันจะทอดทิ้งมันก็เป็นไปไม่ได้บางทีหมาตัวไหนตายป้ายังไปนั่งร้องไห้เลยจ้ะแต่ดีอย่างหนึ่งที่นี่พอหมาตายปุ๊บเขาจะเอาเข้าเตาเผาเพราะว่าที่นี่เขามีเตาเผาให้จ้ะไม่ต้องไปโยนลงหลุมดีขึ้นค่ะพูดถึงป้าเลี้ยงน้องหมามันก็ดีขึ้นการกินมันก็ดีขึ้น น้องหมามันก็ไม่ดื้อไม่อะไรไม่ก้าวร้าวอะไร คือเขาจะ จะทะเลาะกับหมาด้วยกันเองแต่ถามว่าเขากัดคนไหมเขาก็ไม่ได้กัด
จำนวนสุนัขจรจัดที่มีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาเหล่านี้ถูกทิ้งอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ แม้ว่าภาครัฐจะมีพื้นที่มากมายในการรองรับ แต่ก็คงไม่เพียงพอ หากผู้เลี้ยงสุนัขไม่ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวค่ะ
สุนัขเหล่านี้คือสุนัขจรจัดที่เจ้าหน้าที่นำมาฝึกฝน สะท้อนให้เห็นว่าหากพวกเขาได้รับการดูแลที่ดีก็สามารถปฏิบัติตามคำสั่งได้เช่นกัน ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีมีพื้นที่ สองร้อย ไร่ รองรับสุนัขได้ แปดพัน ตัว โดยแต่ละปีจะมีสุนัขจรจัดถูกส่งมาอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้กว่า สามพันห้าร้อย ตัว ซึ่งมีต้นเหตุมาจากผู้เลี้ยงไม่มีความรับผิดชอบนำมาปล่อยในพื้นที่สาธารณะสร้างความเดือดร้อนให้สังคม ณัฐดนัยพิพัฒน์ถ่ายภาพธลมนไพศาลสุนทรกิจ TNN ยี่สิบสี่ ช่อง สิบหก รายงาน
จริงๆนี่ก็ดีต่อใจนะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณเป้มาก
ค่ะ
พาไปดูถึงที่มีเป็น ห้าพัน ตัวโอ้โห
ค่ะ
นะ
ชื่นชมและให้กำลังใจด้วยนะคะ
ใช่ครับเอาวันนี้หมดเวลาคุณผู้ชมฮะพรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงใครไม่ทันวันนี้ดูคืนนี้ได้เที่ยงคืนตรงนะครับวันนี้คุณพลอยผมและทีมงานเรื่องดีๆลาไปก่อนขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ